สวยความงามออกมาหมู่เจ้าออกมาอีหยัง
แม่น โอ้ยอยากออกมานี่ล่ะเห็นเพิ่นออกมาก็อยากออกมาแล้วเนาะอยากมาถามข่าวถามข่าวพี่น้องเพิ่น
อยากออกมาอี โอ้อยากทักทายพี่น้องทั้งโคกสี
แม่น
เออ
ให้ถามจังหวัดนี้เด้อ
อาถาม
เป็นไงเลข44ถือบ่
เอามิตรวาบอ คือบ่ซื้อให้มันถือกสนะ
เอออุ้ยจังบ่พักกันกลับไปซื้อไม่แล้วเนาะ
กลับจังไหน
โอ้ย
เออเอาผู้ใดมาแน่เหมือนที่นี่แนะนำตัวเองจะน้อยแน่
มากันหลายคนหลายคน
เออ
เออ คนหรือลิงอะนะ
แล้วแต่สิเบิ่งเอาเด้อบัดที่นี่
อุ้ยบัดยางจกถงมาคือยางคือบ่ซ้ำน้อยแท้ น้อยอีหลี
น้อยจังไหน
เมาสักหน่อย
บ่ซ้ำน้อย
เมา
ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปเดินได้หมาเห่า
ป้า
โอ้ยเอามาตุ่มมาห้อมกันมาสู้ผู้สู้คนดูนี่
อืม
นะ
ว่าหนาหางจมอยู่จักหมู่เจ้าเหรียญยังหมู่เจ้าบ่โสกันสิเหรียญอะไรก็บ่ขำจักเทียสาวน้อยเป็นแพงหัวหนาเรียกว่าสิคัดออกซะดอกบัดนี้นี่
สิคัดออก
เอาออกแน่
คัดออก
โอ้ยคัดออกได้มาปีนี้ไหม
คันผู้ใดเหรียญบ่ได้เหรียญบ่เป็นหัวหน้าบอกว่าคัดออกเลย
คัดออกเลย
เออ
สร้างว่าแต่
แต่ว่าเดี๋ยวนี้นั่นมีความคิดหนึ่งหัวหน้าว่าสิสั่งหนังจากเรื่อง
สิสั่งหนังจังเรื่อง
เออสิสั่งละครนี่จังวันที่8ที่วันที่18ที่ฮอดสิถึงนี่
ครับ
ฮะ
สิปล่อยเพลงนี่
สิปล่อยเพลงอีก
เออซิงเกิลใหม่ล่าสุดพี่น้องมืออื่นเศร้าอย่าลืม
โอ้
เออมืออื่นเศร้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดเชียร์
มือเศร้า กดเชียร์
เพิ่นเฮ็ด music ไปเรียบร้อยแล้วเฮ็ด MV ไปเรียบร้อยแล้ว
มิสิก
มืออื่นเศร้าเพลงศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
มือเนี่ย
แมน
ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
แต่ว่าเพิ่นอยากสร้างขึ้นหรือไม่อีก
อยากสั่งอีกเรื่องหนึ่ง
อายุ
หาความคนมีความสามารถกันผู้ใดเล่นได้เพิ่นรับไว้ต่ออยู่นี่ อาจสิบ่จงไว้จากคนแล้วสิเปลี่ยนใหม่หมดเลยผู้ใดมีความสนใจอยากสมัครนะครับพี่น้องครับ
หนี มองหามข่อยกันไหนคือผู้เฒ่าอันนี้กะไก่
ผมมาน้องไหม
ว้ายข่อยอยากเป็นพระเอกเนาะ
<laughs> คันจะเป็นพระเอกยิ้มให้พี่น้องเบิ่งดูเอา ยิ้มแบบวัย18 ปี
18 ปี
18 ปี ยิ้มแบบ50 ปี
50 ปี
ยิ้มแบบ90 ปี
90 ปี
ยิ้มแบบ120 ปี
บอกพ่อไม่หยุดเด้อหยุดเด้อ แค่100 คนแค่100 ปีก็ตายแล้ว
แต่พอแหลมแล้วยังว่าเป็นอย่างอยากสิสั่งเอาจังสิเดี๋ยวนี้ขาดบุคลากรหลายสิ่งหลายอย่างหัวหน้ากำลังรับสมัคร
โอ้ย จะไหนฮะ
ครับครับครับ
ไล่ออกกันหลายบัดที่นี่
ไล่ออกอะไร
มันหล่นเหลือแล้วมันเหลือค่าใส่ใจแล้วบัดที่นี่เอาเฉพาะคนที่ได้คนที่เป็นเท่านั้น
โอ้ เออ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 
เดี๋ยวนี้เรามีแนวคิดว่าที่สั่งหนังเรื่องหนึ่งเพื่อให้กำลังใจ
ครับ
พี่น้องแรงงานที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ
อ๋อ
ตอนนี้อยู่ทั้งอิสราเอลไปละไป
อิสราเอล
เออเดี๋ยวนี้กำลังบอมกำลังนั่นกันหนักเลยอยากจะสร้างซีรีส์ขึ้นมาเพื่อให้กำลังใจ
ครับครับ อืมอืมอืม
เออจากเรื่องหนึ่ง
จากเรื่องหนึ่ง
เออมู่เจ้าสิพ่อเฮ็ดได้บ่เอา
เห็นได้
สั่งละครสั่งเรื่องขึ้นมา
โอ้ย โอ้ยภาษาซ้ำ
คอยสิให้พล็อตเรื่องขึ้นมาจากเรื่องหนึ่งเอาในเรื่องนี้สิเป็นคนทุกข์คนยากแม่นบ่
เออเอาว่าเรื่องมา ครับ
เนี่ย
ส่งลูกไส้ไปทำงานอยู่ต่างประเทศคืออิสราเอลนี่แหละ
อิสราเอล
ไปเจอปัญหาก็คือนี่แล้วเกิดสงครามมันมาเจ็บขึ้นมา
ครับครับ
อ่า
เออเรื่องเล่ามันสิเป็นไปจังไดแม่นบ่
อืมอืม
อีกจังหนึ่งกลับมาฮอดบ้านฮอดซองเนี่ยเพิ่นเสียดอีหยังแน่มันต้องมีหมอมีพอมีลูกแม่นบ่
เออเออ ครับครับ
แต่สิ่งที่ขาดบ่ได้คือตากล้องเลย
ตากล้อง
เออ
โอ้ยูทูบเบอร์เนี่ย
ไอยูทูบเบอร์ตอนนี้สาวน้อยยูทูบเบอร์มี
ครับ แมนแมนแมน
ค่อยๆสมัคร
ฮะ
ค่อยๆสมัคร
คอยกระสมัคร มาให้ขอเป็นตัวไหนแน่มา
สั่งเรื่องเล่าเนาะเอาจังสี่พ่อหลอดเจ้าเหรียญเป็นพอได้อ
ครับผม ครับ
เออ เจ๊ตัวเหรียญเป็นลูก
โอ้ยธรรมดาละเนาะคนหนาอ่อนเนาะพอเนาะ
<laughs> ส่วนพ่อแหลม
เป็นลิง
แม่มึงตี
อีหยัง
พ่อแหลมเอาจังสี่พ่อแหลมเราหมอที่สุดเราอยู่บ้านอยู่ซองมันบอกเป็นผู้อาวุโสให้เราเป็นหมอ
เออโอ้
หมอยัง
อะ
หมอยังหมอกลับ
หมอถ้ำ
บ่
เป็นหมอถ้ำขาปอบ
เรียนได้บ่เรียนได้โตเรียนได้บ่ละหมอ
นั่น
ต้องเรียนได้ได้หมอ
โอ้ย
หมอแม่มึงตี
แม่นบ่หมอ
เอาจังสี่
ว่ามัน รุ่นเล่าข้าวเดียวกับถูเด้อ
นาวัน กับเงาะมูตัวเป็นตากล้องนั่นแหละเด้อตัวนี้หัวหน้าเราต้องการหลายเออเอามูเจ้าไปสั่งเรื่องเล่า
เอาเลยวะครับ
แต่ว่าเรียนต้องเรียนแบบเน้นๆเรียนแบบซาซาเรียนแบบได้ใจคว่ำ
ให้ได้ใจความ
คันเรียนผ่านหลับต่อ
รับต่อ
คันเรียนบ่ได้ไล่ออก
มาเจ้ามานี่
เออ
อ๋อ
เอาแบบเรื่องเล่า
มาหมอมาดิ พ่อแหลมโล
เอาอาจารย์เรียนดนตรีแบบ
เดี๋ยวนี้
เรื่องเล่าชีวิต
เฮ้ยนะ
เออเรียนเศร้ามา
เอา
เจ้าต้องเฮ็ดให้มันได้เด้อยู่น้ำกันเด้เฮา
เศร้าแท็กมา เรียนซาซาเรียนแบบเน้นๆกับเรื่องราวชีวิตของคนที่ไปทำงานต่างแดน
เข้าใจป่ะ เอ้ ให้มันได้เด้
อีสานบ้านเฮาความทุกข์ความยากครับ
ซาซา นะ มึงคนดีๆตั้งใจ
บ่มั่นใจ
ขอดความทุกข์ความยากจังได้ใส่ลูกใส่เต่าจังให้ลูกเต่ามีเงินยืมเงินยืมคำไปเหตุการณ์เหตุงานอยู่พูนทางพุละทาง
โอเคเข้าใจ
ฮะ
ฉนวนกาซาพุละ ลูกเต่านะ พ่อแม่เมื่อลูกเต่าไปเหตุการณ์เหตุงานแล้วพ่อแม่ละคือทอดลูกได้บัดที่นี้ กล่าวถึงผู้เป็นพ่อพี่น้อง เราสิลำพึ่นลำพันหอบจนได้เกิดสงคราม
โอ้ ข่อยมีลูกชายผู้หนึ่ง ไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล
ถูกยิง
โอ้ยลูกเอ้ย
ไม่อยากละคุณพ่อ พ่อ
แม่นหยังล่ะลูก
ลูกถูกยิง
ว้าย ถึงยิงมองใดล่ะลูก
ถูกยิงตรงหัว ใจ
โอ้ หมอ ฉีดยาให้ลูกข่อยแน่
ถูกยิงบอลไหนก็
ถูกยิงหัวใจครับคุณหมอ
ถูกยิงหัวใจ
เดี๋ยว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 
จะ เนี่ย
โอ้ยจะแม่นเถ่ากะเถ่าซื่อๆเนาะ
เนี่ย
ใหญ่ย้อนกินเข่าเถ่าย้อนเกิดโดนมันว่ามันทราบนะเล่นเร็วๆเล่นแบบกระชับกระชับ
เนี่ยไอ้ กลับมาบอกกับขี้แหลกเนาะบอกให้ทราบกับที่ทราบวะ
เฮ้ยไป จะมันใส่บ่ได้จะมันโอ้ยแล้วผู้เฒ่ามากองกันไว้เนาะเล่นแบบเร็วๆเล่นแบบกระชับกระชับได้ไหมน้องเฮือ เออ เล่นทราบน้ำสิได้ตีเอ้า action
ตัว
สัก
คุณอยู่นี่ อยู่นี่ หัวใจคุณพ่ออยู่นี่เลยอ่ะ
ฉีดยาฉีดยาฉีดยา ฉีดยาฉีดยา
อยู่นี่อ่ะ
โอ้ย
ฉีดยา ฉีดยา
เลี้ยวกะเลี้ยวโพดเลี้ยวบ่ได้ใจคว่ำ
ยัง
กัเจ้าว่าเร็วๆแหม
หยุด
เรื่องเล่าเรื่องนี้มันโศกมันเศร้าได้เลยนี่
นี่นี่มาสั่น
ต้องห้องต้องไห้สันตัวเรื่องนี้แม้ว่ามันสิมูเจ้าสิมาสุมันสิได้จิเลย
เอาก็บอกว่าเร็วเนาะ
ไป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 ลูกสึกยิ่งเสียมัน เว้ยจะเลยมันก็ต้องโศกต้องเศร้าตัว
บ่
เอ้า
ไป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 
ก็เรียนยาก
โอ้ย
จากแล้ว
ก็ยากสันเจ
นี่น้ำพอแหลมนี่เลย
เจ้า
ถือคัดออกเด้อแพ้แล้วถูกคัดออกนะครับ เล่นแบบโศกเศร้าเข้าน้ำตา
โอ้เลี้ยงนี่เลี้ยงโศกเลี้ยงเสา
เรื่องโศกเรื่องเศร้าสันตัวน้อยสมมติเจ้าสิมาเบ็ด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 จังไหน
อ่ะ ให้เป็นหยังครับอันนี้เป็นพ่อ
เออ
อันนี้เป็นลูก
ลูกคือเก่า
อันนี้เป็นหมา
เจ้าเป็นหมอ
เป็นหมอ
แม่นบ่
อ่ะเรื่องราวจะเป็นอย่างไรครับกับชีวิตคนที่ไปทำงานต่างแดนกับพี่น้องกับผู้พ่อผู้แม่อยู่บ้านอยู่ซอง ชีวิตน่าโศกเศร้าเสียเหลือเกินพี่น้อง
โอ้ยมีลูกชายผู้เดียวไปหลบ ไปเหตุงานอยู่ประเทศอิสราเอล
โอ้โศกคือ
ถึงยิงกลับมา ลูกเอ้ย
อยู่ทางไหนก็เดี๋ยวนี้
พ่อ อีพ่อ
แม่ยังล่ะลูก
อีพ่อ
เอ้า
คอยดูยิ่งพ่อ
โอ้ย จึงยิงมองไหนล่ะลูก
คือยิ่งมอง หัวใจพ่อ
โอ้ย
ขันสั้นขันสั้นหมอสีฉีดยาให้
โอ้ยเดี๋ยว โศกก็สิว่าโศกคักโศกเนี่ยมีหมองหัวล้อต่ออายุเนี่ยแม่เนาะเฮือ
ฮะ
พี่น้องเบิ้งกันนี่โศกกระเซาน้ำกันเหมือนตัวตากล้องมื้อนี้ก็ให้เพราะตากล้องหมดที่นี่ เรียนแบบมีเสียงหัวล้อเนี่ยเว้ยมุเจ้าไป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 
โอ้ยมันเป็นน้ำเถาอันนี้เด้เดี๋ยวกูบอกอยู่เดี๋ยวนี้แม่
เท่า
เจ้าโอ้
เล่นอีหยังก็โอ้ยจะมันเจ้า
เอา
อู้ยเสียมาจากไหนดีล่ะ
สิเอาจังไหนสิเอาจังไหนแน่เดี๋ยวนี้
อย่าไปโศกกันอยู่หันเฝ้าเรียนมามันมีเสียงหัวเราะมีเสียงห้องไห้เข้าน้ำตาได้ไหมเนาะ
เจ้า ได้ยินบอกมันบอกว่าหัน
เอาแบบไรบ้านี่
เออเออพอยนะ
เออเอา
เอาเจ้าเป็นหยังพ่อใหญ่
ข่อยมีลูกชายผู้หนึ่ง ไปเฮ็ดงานอยู่อิสราเอล ได้ยินข่าวว่าถึงนี่
อีพ่อ พ่อ ข่อย ข่อย ข่อยข่อยจะยิง
คอยเป็นหมอไหม คอยเป็นหมอคอยเป็นหมอฉีดยา
บ่ บ่บ่ ข่อยจะยิง
ถึงที่ไหนล่ะหมอฉีดยาให้จับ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  เข้าไป
โอ้ยไอ้ เปลี่ยนตัวเล่นซะ
บ่คือดีเลยหมอเนี่ย
หมูเจ้าแม่นปึกขึ้นมาจังไดก็ได้มันบ่ได้เลี้ยงบ่ได้เล่าอีหยังเลยเด้นี่
บักหมอเนี่ยมันเล่นบ่เป็น
เรื่องอะไร
ผู้ใด
เนี่ยบักหมอเนี่ย
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนซะเร็ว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 
ว่าจะมันไงย้อนกินเขาวถอย้อนเกิดโดนนอกหือ
เจ้าเล่นเป็นตัวข่อยนะ
มาเนี่ย
ข่อยสิเล่นเป็นตัวเจ้า
เออ
เปลี่ยนกัน
โอ้จักเล่นจังไหนหู
เปลี่ยนกันสั่นขันจังสั่นเอามา
แต่ว่าหนากูกับหนามึงบ่คือกัน
เจ้ากระโศกกระเซา
ไปโศกเศร้า
ขึ้นฮอดลูกฮอดเต้า
เออ
ส่วนผู้นี้สั่นก็เป็นลูกว่าสั่นก็เจ็บปวดมาสั่นตัวเนาะมาบอกพ่อว่าพ่อ
เป็นลูก
ลูกถึกยิ่งได้เลยก็ว่าสั่นตัวเนาะ
ว่า
เออ
เอาไว้หรือซาบัน
เอาธรรมดานั่นล่ะเอาอารัพบทก้าวเลียงไปผู้โศกผู้เศร้านั่นน่ะ
ใจมันแน่เว้ย เบิ่งข่าวทีวีในโทรทัศน์ นำโทรศัพท์เขาบอกว่าลูกคอยถือยิง
แต่เล็ดตนเนาะ
ลูกเอ้ยมันเว้นกับหยังเอาเนาะเนาะ
จักสิไหวบ่ไหวดอกเด้
ชีวิตอย่างความทุกข์ความยาก
อสิบ่รอดมื้อนี้ดอกเด้อตายแท้ๆแล้วกู พ่อ
เอ
พ่อ
อ
ลู
ลูก
กถึกยิง
ห่วย
ถึงยิ่งมองไหนล่ะล่ะ
ถึกยิงหามห้วย ถึกยิงหัวใจ
โอ้ หมอ
อันไหนครับ
มาฉีดยาให้ลูกก่อยนะ
เออเขาเรียกเอารถ
อ๋อลูกเจ้าเป็นอย่างมากกว่า
มันถึกยิง
ถึงยิ่งบ่
เอ้ย
เออ
โอ้ยเนาะหล่าเอ้ยบักหลา
ฉีดยาให้แน่หมอ
บักหลาคำแพงเอ้ย
เออ
เอาฉีดยาให้ได้ไหมน้องเฮอ
นั่งลงใส่อีก
เอาให้มันฉีดยาให้ลูก นี่ยังไงนี่
แม่มึงสิเฮ็ดแบบนี้ ลูกหมา
เขาด่ามึง เขาเอียงพอ
กูเฮ็ดเก็บอยู่แล้ว เฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่คือ กูกับสูมันคนละรุ่นนี่เลย
เดี๋ยว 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 เดี๋ยว
รุ่นพ่อสูนี่แหละ
เอาเรื่องเล่า มันบ่เป็นตาผิดกันดิ
มันเป็นการแสดงนี่คือพ่อเจ้าอะนะ
มันถือหำกูน่ะ บักยุทธ มึงอย่ามาเว้าเรื่องนี้
เอาพ่อแหลมจะ
บ่ได้อยู่ บ่อยู่หนีแม่มันโลด
อย่า โอ้ย อย่าพ่อแหลม
เช้า
ไม่หยัง
กูเศร้าเล่น
เจ้าเห็นหยังมา โอ้ย เจ้า
นี่นะ เดี๋ยวกูเสียวพอแน่
บ่เครียดอีหลีติ
เครียดอีหลีละหมอ
เก๋ตัวก็เฮ็ดแฮงโพด
ไม่หยังอีก
ตัวก็เฮ็ดแฮงโพด อีพ่อเนี่ย
ฮะ
เครียดอีหลีว่าสิได้นำอ้อยเราตินั่น
บ่ยากเด้อล่ะ
เป็นหยัง
เอากล้วยเราก็พอแล้วล่ะ
มึงไปเบิ่งดูซั่นไป ไปเบิ่งดูซั่นไป
อีพ่อ
เคลียร์กันเด้อหมู่